ส่องสีหน้าพระเอกดังออกสื่อครั้งแรกหลังเป็นข่าวฉาวคดียาเสพติด พระเอกดังยูอาอินปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เรื่องอื้อฉาวยาเสพติดพร้อมเข้ารัว มการสืบสวนของตำรวจยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเกาหลีใต้ และทั่วเอเชียจับตามองไม่น้อยกรณีของพระเอกดังยูอาอิน ยูอา อิน วัย สามสิบหก ปีมีผลตรวจหาสารเสพติดประเภทต่างๆรวมทั้งพรอโพโฟโคเคนเคตามีน และกัญชาตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นคืบหน้าล่าสุดเช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีคอ ยูอาอินปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรกหลังตกเป็นข่าวฉาว โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวได้เดินทางเข้าพบตำรวจที่สำนักงานตำรวจเขตกรุงโซลแผนกสืบสวนอาชญากรรมยาเสพติด โดยพระเอกหนุ่มพูดเพียงสั้นๆว่าฉันขอโทษสำหรับความผิดพลาดที่ได้ทำลงไป ตามรายงานระบุว่าเจ้าตัวเดินทางเข้าไปพบตำรวจโดยไม่ตอบ